ป้ายประกาศขึ้นค่าโดยสารอีก1บาทถูกติดไว้ที่ด้านหน้ารถร่วมขสมก.อย่างชัดเจนเพื่อแจ้งให้ผู้โดยสารทราบว่าจากนี้ไปต้องจ่ายค่าโดยสารเพิ่มขึ้นอีก1บาทผู้โดยสารส่วนใหญ่รับสภาพกับการปรับขึ้นค่าโดยสารแต่ก็ฝากเรื่องของการปรับปรุงการให้บริการที่มีทั้งพนักงานขับรถที่สุภาพกระเป๋ารถที่ดูแลผู้โดยสารและสภาพรถที่พร้อมใช้งาน
ก็แค่บอกให้กระเป๋าแบบว่าช่วยแบบบริการน้ำเสียงดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า เพราะว่ามันก็เป็นบางคันไม่ใช่แต่ว่าทุกคันอะเพิ่งจะเจอแค่เมื่อเช้าค่ะคันอื่นก็ไม่ค่อยเป็น
ก็ไม่ได้เจอบ่อย
ใช่ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้า
ส่วนใหญ่ก็ให้บริการปกติ
ปกติค่ะ
ต้องเข้าใจผู้ประกอบการ เพราะว่า เขาได้น้อยอะนะ คนทำแล้วเหนื่อยแล้วได้น้อยมันก็ไม่คุ้มอะนะไม่คุ้มกับความเหนื่อย ต้องให้เขาอะบาท2 บาทคุณ ค่าเดินทางยานพาหนะอย่างอื่นมันสูงกว่านี้นะ โอเค
เมื่อทีมข่าวทดลองขึ้นโดยสารรถร่วมขสมก.สาย 77 ต้นทางพระราม 3 ไปหมอชิด 2 ที่ให้บริการมานานกว่า 8 ปีแล้วแต่สาย 77 ก็ดูแลสภาพรถให้พร้อมใช้งานตามปกติเบาะโดยสารไม่มีรอยฉีกขาดราวจับรถเมล์ที่แน่นหนาและพัดลมที่ใช้งานได้ บรรยากาศห้องโดยสารเรียบร้อยอีกทั้งพนักงานเก็บค่าโดยสารก็สุภาพเรียบร้อย
ทำไมคนขับถึงต้องอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือบางทีผู้โดยสารเขาไม่รู้ว่ารถเรามันเป็นรถร่วมที่ว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมของขสมกที่ว่าเขาจะได้เป็นเงินเดือนซึ่งเราเป็นรถเช่าบางทีผู้โดยสารเขาจะไม่รู้เราก็จะอธิบายให้ฟังว่ารถเราเนี่ยมันเป็นรถเช่ารายวันซึ่งเราก็คนขับเขาก็ต้องหาเงินหาทองใช้รายวันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะอธิบายให้ผู้โดยสารฟังผู้โดยสารเขาก็จะเข้าใจในเรื่องตรงนี้บางคนเขาก็จะถามว่าเออทำไมต้องขึ้นราคาแล้วทำไม เออทำไมใช้ราคานี้ทำไมบางทีบางคนเขาก็จะไม่เข้าใจจนเราก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็จะเออก็เหมือนปกติทั่วไปที่เราต้องหาเงินหาทองไว้ใช้ใช่ค่ะ
ระยะแรกรถร่วมองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้ปรับขึ้นค่าโดยสาร1บาทโดยรถธรรมดาหรือรถร้อนค่าบริการจาก8บาทเป็น9บาทรถปรับอากาศจาก11บาทถึง23บาทเป็น12บาทถึง24บาทจากนั้นกระทรวงคมนาคมจะประเมินอีกในเดือนมีนาคม เจ้าของบริษัทรูท45จำกัดผู้ได้สัมปทานเดินรถสาย77ระบุว่าอัตราค่าโดยสารที่ปรับขึ้นจะช่วยให้พนักงานได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้นและส่งผลให้คนขับรถลดการทำรอบเพื่อหารายได้ แม้จะสำรวจพบว่าสาย 77 จะเอาใจใส่การดูแลสภาพรถเป็นอย่างดีแต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เรียกร้องให้กระทรวงคมนาคมมีมาตรการในการปรับปรุงการให้บริการอย่างจริงจัง วงศธรโตพงษ์เกษมถ่ายภาพกันตินันโชติประสิทธิ์รายงาน